คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
มารวมกันทางนี้ครับคณิตศาสตร์แบบฝึกหัด 3.5 ของป.6 นะครับแสดงวิธีการหาผลหารนะครับ เดี๋ยว TK จะพาทำแบบเศษส่วนนะครับตรงนี้ 0.05 หารด้วย 0.125 นะครับ 0.05 2 ตำแหน่งก็จะแปลว่าเป็นเศษ 5 ส่วน 100 นั่นเองครับเพราะ 2 ตำแหน่งหารด้วย 0.125 นะครับก็คือ 125 ส่วนด้วย 1,000 นะครับเพราะ 3 ตำแหน่ง ก็จะเท่ากับตัวแรกตั้งเหมือนเดิมครับส่วนด้วย 100 เปลี่ยนหารเป็นคูณครับกลับเศษเป็นส่วนนะครับก็คือได้ 125 แล้วทำการตัดทอนเลยครับ100 ตัดกับ 1,000 ก็จะเหลือ 10 ครับ 515 5 2 10 5 5 25 ครับ ได้ออกมาแล้วครับ1คูณ10 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็คือ1คูณกับ25เป็นเท่าไหร่มาตอบกันเลย1คูณ10เป็น10ครับ2 1คูณ25เป็น25ครับ แล้วทำการทำสัดส่วนให้กลายเป็น เท่าไหร่ครับ10ร้อยพันหมื่นนั่นเองเราก็ทำให้เป็นร้อยได้คูณ4เข้าไปครับ คูณ4เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็น40ส่วนด้วย100นั่นเอง2ตำแหน่งก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.40 ครับเรียบร้อยสำหรับข้อที่1ครับ ต่อไปข้อที่2ครับ ข้อที่2ก็คือ736ส่วนด้วย10หารกับ16ส่วนด้วย1,000นะครับเพราะ3ตำแหน่ง ก็เท่ากับ736ส่วนด้วย10เป็นหารเป็นคูณครับกลับเศษเป็นส่วนแบบนี้นะครับแล้วทำการตัดทอนเลยครับ10เนี่ยตัดเอาตัวนี้เหลือ100นะ16เอาแม่อะไรตัดครับลองเอาแม่4เนาะ ได้ไหมเอ่ย4 4 16 4 1 4เหลือเศษ3 4 8 32เหลือเศษ1 4 4 16ตัดได้อีกครับ เอาแม่4อีกเนาะ ได้ไหมเอ่ย4 1 4 4 4 16เหลือเศษ2 4 6 24ได้ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น46นะตรงนี้เป็น100ตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น1นะครับ ได้ออกมาแล้วก็คือ 46 คูณกับ 100 ครับ ส่วนด้วย 1 คูณ 1 ครับ ได้ออกมาก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4,600 นั่นเอง โอ้ย เกินไป 1 ตัวนะครับ 4,600 ครับ เรียบร้อยสำหรับข้อที่ 2 ครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ก็คือ 342 ส่วนด้วย 1,000 ครับ หารกับ 36 ส่วนด้วย 1,000 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะ 3 ตำแหน่งนะ 3 ตำแหน่งเหมือนกัน ตัวแรกตั้งเหมือนเดิมครับ ก็คือ 342 ส่วน 1,000 เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ กลับเศษเป็นส่วน ส่วน 36 นะครับ ทีนี้เราก็ตัดทอนเลยครับ ใช้แม่อะไรตัดดี ตัวนี้ลองใช้แม่ 4 ดูนะครับ 4ใช้แม่ 6 เลยก็ได้ครับ 6 6 6 36 6 5 30 เหลือเศษ 4อันนี้เป็น 42 นะ 42 6 7 42 นะครับ ได้ 57 ตัดได้ไหมครับ ใช้แม่ 3 ตัดได้นะครับ ใช้แม่ 3 ตัดต่อเลย 3 เฮ้ย 3 3 2 6 เลยครับ 3 2 6 นะ 3 1 3 เหลือเศษ 2 3 9ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัดเหลือ 1 ครับ 19 คูณ 1 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 19 1 คูณ 2 เป็น 2 ครับ ทำตัวส่วนให้กลายเป็น 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านก็คูณ 5 เข้าไปครับ คูณ 5 เข้าไป ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือข้างล่างตัวส่วนเป็น 10 อยู่แล้ว 5 9 45ลบ5เท่า4 5 1 เป็น 5 เป็น 95 ดังนั้นคำตอบจึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ 9.5 นั่นเองนะครับนักเรียนไปเขียนเลขไทยตอบกันเองนะ ถ้าครูเขาให้เขียนเลขไทยตอบนะครับ ต่อไป 504 นะครับ ส่วนด้วย 1,000 เพราะ 3 ตำแหน่ง อันนี้ก็หารด้วย 144 หารด้วย 1,000 เช่นเดียวกัน เพราะ 3 ตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 504 ส่วนด้วย 1,000 ตัวแรกตั้งเหมือนเดิม เป็นหารเป็นคูณ แล้วค่อยกลับเศษเป็นส่วนนะครับ จำให้ได้นะ อันนี้คือหัวใจสำคัญมันเลยนะครับ ตัด 1,000 ทิ้งก่อน เหลือ 1 1 ทั้งคู่นะครับ ใช้แม่อะไรตัดครับ ตรงนี้ก็คือใช้แม่ 12 นะครับ ใช้แม่ 12 เนาะ 12 12 เป็น 144 12 4เป็น 48 เหลือเศษ 2 12 2เป็น 24 แม่อะไรต่อครับ ทีนี้ก็ใช้แม่ 2นะ แม่ 6 เลยก็ได้ครับ 6 เพราะว่า 42เป็น 6 ได้ 6 6 2 12 6 7 42 ครับ ได้มาแล้วครับ ได้ออกมาแล้วคือ 7 คูณ 1 เป็น 7 นะครับ 1 คูณ 2 เป็น 2 คูณอะไรเข้าไปครับ คูณ 5 เข้าไปให้ตัวส่วนกลายเป็น 10 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น10 เท่าไหร่ครับ 35 ส่วน 10 นั่นเอง คำตอบก็คือ 3.5 ครับ ไม่ยากข้อนี้ ข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 ตรงนี้คือ 4 เฉยๆ 4 ก็มีส่วนเป็น 1 ครับ หารด้วย 25 3 ตำแหน่งก็ส่วนเป็น 1,000 ครับ แบบนี้นะ แล้วก็เราก็จะได้ออกมาเป็น 4 ส่วน 1 เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ กลับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิมนะครับ แล้วก็ทำการตัดทอนตรงนี้ครับ 25 1 25 4 นะครับ ก็ได้ออกมาแล้ว เราก็นำอะไรครับ 4 คูณ 40 ครับ แล้วก็ 1 คูณ 1 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เท่าไหร่ครับ 4 46 ครับ 160 ส่วน 1 ก็คือตอบ 160 ไปเลยครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ 243 ส่วน 1 หารด้วย 81 ส่วน 1,000 นะครับ ก็จะได้เป็น 243 ส่วน 1 เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ กลับเศษเป็นส่วน ข้อนี้ใช้แม่อะไรตัดดี ลองดูก่อนนะครับ ถ้าใช้แม่ 3 ตัดได้ไหมเอ่ย ลองดูนะครับต้องลองครับ 3 8 24 3 1 เป็น 3 อ้าว 3 2 6 แล้วเศษ 2 3 7 21 ใช้แม่ 9 ครับ ทีนี้แม่ 27 ก็ได้นะครับ แม่ 27 ตัดเลย 27 1 ครับ 27 3 ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตรงนี้นะครับ 3 คูณกับ 1,000 นะ แล้ว 1 คูณกับ 1 ตรงนี้นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น 3 3 คูณกับ 1,000 อย่างนี้นะ ส่วนด้วย 1 คูณกับ 1 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3,000 นั่นเองครับ นี่เรียบร้อยนะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ยิ่งทำยิ่งสนุกนะแบบนี้นะ มันทำได้ ทำง่ายๆครับ ต่อไป 66 ส่วนด้วย 1,000 หารด้วย 12 ส่วนด้วย 1,000 เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตนะครับ ถ้า 3 ตำแหน่งก็ 1,000 1ตำแหน่งก็ส่วน 10 2ตำแหน่งส่วน100 3ตำแหน่งส่วนพันจำให้ได้นะครับ66ส่วน 1,000 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน แล้วก็ตัดทอนครับ ตัดเหลือ1ครับ ตัดเหลือ1ใช้แม่6ครับ6 2 12 61ครับ ได้ออกมาเป็นเศษ11ส่วน2คูณอะไรเข้าไปครับ คูณ5เข้าไปครับ ตัวส่วนจะได้เป็น10นะครับ ได้ออกมาเป็น55ส่วน55ส่วน10นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ ตอบ 5.5 นั่นเองครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อต่อไปเลย ข้อที่ 8 ก็คือเท่ากับ228ส่วนด้วย 1,000 ครับ 3 ตำแหน่งนะหารด้วย 285 ส่วนด้วย 1,000 เช่นเดียวกันเพราะ 3 ตำแหน่ง แล้วก็จะได้ตรงนี้ครับ228 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ285ทำการตัดทอนครับ 1,000 ตัดไปก่อนเลยเหลือ1ครับ1,000 ตัด 1,000 นะครับ ตรงนี้ใช้แม่ 2 ไม่ได้นะครับลองแม่ 3 ดูนะครับ3 7 21เหลือเศษ1 3 68ครับได้ครับตรงนี้3 9นะ3 9 27เหลือเศษ1 3 5 15แม่อะไรต่อดีครับ ตรงนี้เราต้องพยายามทำให้เลขมันกลายเป็นเลขตัวส่วนนะครับทำให้เป็นส่วน5ส่วน4ส่วน25ส่วน50แต่ดูจาก95ตรงนี้นะครับ95ตรงนี้มันน่าจะทำเป็น5ได้นะครับเราก็เอา95ตั้งหารด้วย5เลยครับ51นะครับ51เป็น5ลบออกมาเหลือ4ชัก5เป็น19แล้วเราลองเอา19คูณกับอะไรดูครับ19คูณกับอะไรแล้วเป็น6เพราะเราต้องการ76 19 4ทด3เป็น76ได้จริงครับอันนั้นใช้แม่19ตัดนะครับใช้แม่19ตัด19 5ได้นะ19 5ได้มาละ19 4เห็นไหมครับเราต้องสุ่มครับต้องสุ่มหาเลขมาลองทดลองดูนะครับแต่ถ้าเกี่ยวสกุลนะเราจะมองภาพได้ไวขึ้นนะก็จะได้เป็น4คูณ1เป็น4 1คูณ5เป็น5ทำตัวส่วนให้กลายเป็น10นะครับคูณ2เข้าไปคูณ2เข้าไปนะครับกลายเป็น8ส่วน ขอเป็นบรรทัดล่างดีกว่าเนาะเป็น 8 ส่วน 10 ครับคำตอบที่ได้เท่าไหร่ครับคำตอบที่ได้คือ 0.8 นั่นเองครับ สังเกตไหมครับว่าเราต้องมีการสุ่มแต่สิ่งที่ต้องพยายามจำให้ได้คือทำตัวศูนย์ให้กลายเป็น 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ถ้าทำไม่ได้ก็ทำให้กลายเป็น 2 เป็น 5 เป็น 4 เป็น 25 เป็น 50 เป็น 8 ที่มันสามารถทำให้เป็น 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านได้ครับ ข้อต่อไปครับข้อ 1 ก็คือ 16 หารด้วย 0.2 นะครับ ตรงนี้นะครับเขาพยายามให้เราหารอย่างไวมองภาพให้ออกแล้วหารเลยครับมันมีวิธีการครับทำให้จุดมันหายไปได้ ก็คือ 1 ตำแหน่งมันส่วน 10 เราก็คูณ 10 เข้าไปครับ มันก็จะหายไปกลายเป็น 2 ธรรมดา ถ้าข้างหลังคูณ 10 ข้างหน้าก็ต้องคูณด้วย 10 เข้าไป ตัวนี้กลายเป็น 160 หาร 2 ง่ายเลยครับ ทีนี้เท่ากับแบ่งครึ่งครับเป็น 80 ครับ ตรงนี้ 2 ตำแหน่งคูณอะไรเข้าไปครับ คูณ 100 เข้าไปครับ ข้างหน้าก็ต้องคูณ 100 เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ 1,600 หารด้วย 2 ครับ2 8 16 เติม 0 2 ตัวครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คือคูณอะไรเข้าไปครับ 3 ตำแหน่งก็คูณ 1,000 เข้าไป อันนี้ก็คูณ 1,000 เช่นเดียวกัน กลายเป็น 16000 หารด้วย 2 ก็เป็น 8 และเติม 0 อีก 3 ตัวเป็น 8,000 ครับผม ต่อไปข้อที่ 2 ทำเหมือนกันเลยครับ ข้อที่ 2 นะ ก็เป็นแค่คูณ 10 เข้าไป อันนี้คูณ 100 อันนี้คูณ 1,000 นะครับ ทีนี้เอา 3 เอา 5 เนี่ย มันจะกลายเป็น 150 นะเอาหาร 3 เลยครับ หาร 3 ก็จะกลายเป็น 5 อันนี้หาร 3 เลยกลายเป็น 5 หาร 3 กลายเป็น 5 เราคูณเท่าไหร่ครับ คูณ 10 เติม 0 ครับ คูณ 100 เติม แบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ อันนี้คูณพันเติมเข้าไป 3 ตัว จบครับสำหรับข้อที่ 2 ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่ 3 ตรงนี้คูณอะไรครับ คูณ 10 ข้างหน้าคูณ 10 ครับ กลายเป็น 120 หารด้วย 4 นะครับ 4 3 12 เติม 0 เป็น 30 ครับ ตรงนี้คูณ 10 ครับ ขอคูณข้างบนดีกว่า คูณ 10 ครับ อันนี้คูณ 10 ครับ เป็น 12 หารด้วย 4 ครับ ตอบ 3 ครับ 4 3 12 ตรงนี้ต้องคูณ 100 ครับ เพราะ 2 ตำแหน่ง ตรงนี้คูณ 10 ครับ กลายเป็น 4 ตรงนี้กลายเป็น ต้องคูณเหมือนกันนะครับ จับคูณไม่เหมือนไม่ได้นะ เป็น 100 ตัวนี้กลายเป็น 40 ครับ ตัวนี้กลายเป็น 12 นะครับ 12 หาร 40 ได้เท่าไหร่ครับ 12 หาร 40 ก็ใช้วิธีตั้งนี้ครับ 12 ตั้งนะ 12 ตั้งวันนี้หารด้วย 40 ครับ ทำไมครับใส่จุดเติม0นะครับ3 42นี่ครับเสร็จครับคำตอบก็คือ 0.3 นั่นเองนะ ต่อไปครับตรงนี้คูณ 1,000 เข้าไปเพราะ3ตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเราไม่คูณ 1,000 ได้ไหมครับเราคูณแค่ แต่เราต้องการให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อนเนาะเราคูณ 1,000 เข้าไป เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะได้เป็น 12 ข้างหน้านะเป็น 12 หารด้วย เท่าไหร่ครับ400นะ400แบบนี้นะครับทำเหมือนเดิมครับก็จะกลายเป็น 12 หารด้วย 400 ใส่จุด เติม 0 ก็ยังไม่ได้อีกนะครับก็ใส่ 0 อีกเติม 0 เข้าไปอีกก็เป็น 3 ครับทีนี้ ก็ได้แล้วครับก็คือ 0.03 ถ้ายังงงอยู่นะครับก็ให้นึกถึงสภาพแบบนี้ครับที่มันเป็น12 ส่วนด้วย 1,000 นะครับคูณกับ 4 ส่วนด้วย 10 ไม่ใช่คูณนะตรงนี้นะต้องเป็นหารนะครับ ต้องเป็นหารตรงกลางนะครับ ก็คือหาร แล้วค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณก็คือ 12 ส่วน 1,000 เป็นหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนอย่างนี้ครับ ตัดชึบชึบ ตัดชึบชึบเหลือ 3 ส่วน 100 มันก็จะกลายเป็น 0.03 นะครับแต่อันนี้เราใช้วิธีการหารยาวก็ได้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือคูณอะไรเข้าไปครับคูณ 10 เข้าไป อันนี้คูณ 10 เข้าไปครับก็จะกลายเป็น 56 หารด้วย 7 นะครับ 7 8 56 ครับเรียบร้อย นะ 7 8 56อ๋ออันนี้ต้องเติม 0 ลงไปด้วยนะครับเป็น 80 นะเพราะอันนี้เป็น 560 ตรงนี้คูณ 10 เข้าไปมันถึงจะกลายเป็นเลขธรรมดาก็คือ 56หารกับ 7 อย่างนี้นะครับถึงจะเป็น 8 นะ ต่อไปตรงนี้ก็คูณแค่นี้ก็ได้นะครับ 10 ตรงนี้คูณ 10 เหมือนกัน ตรงนี้จะกลายเป็น 7 ตรงนี้จะกลายเป็น 5.6 ครับ เรามาหารเลยก็ได้นะ 5.6 เนี่ยวิธีการหารทำนี้ครับ จะได้หารยาวเป็นก็คือเราใส่อย่างนี้เลย 5.6 ข้างใน 7 นี้ครับ 7 หาร 5 ไม่ได้ใส่ 0 ครับ ใส่0นะครับใส่0ดึงจุดขึ้นไปข้างบนกลายเป็น56นะ78เท่าไหร่ครับ78 56ได้ออกมา นี่ครับพอจุดขึ้นไปแล้วนะ เป็น0แบบนี้ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ทดสอบแบบเดิม ก็คือ56ส่วน100นะครับเปลี่ยนหาร เป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็คือเมื่อกี้7ส่วน10ก็เป็น10ส่วน7แบบนี้ตัดถอนชึบชึบแบบนี้นะครับตัดตัวนี้เป็น8นะ ก็จะได้เป็น8ส่วน10นะครับก็เท่ากับ 0.8 เท่ากันไหมครับ เท่ากันครับดังนั้นตอบ 0.8 นั่นเอง นะครับ ต้องค่อยๆฝึกทำนะครับตรงนี้อันนี้คูณ10เข้าไป อันนี้คูณ10เข้าไปเพื่อให้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 0.56 หารด้วย7นะครับ หารไม่ได้ ใส่0ก่อน ใส่จุด หาร5จุดมันขึ้นไปแล้วนะ หาร5ไม่ได้ก็ใส่0อีกครับ ทีนี้ก็ดึงอะไรไปช่วยครับดึง6มาช่วยก็คือ8ได้ออกมาแล้วครับก็คือ 0.08 แบบนี้นะครับวิธีการไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่5ครับข้อที่5คือคูณ10เข้าไปครับคูณ10เข้าไป กลายเป็น64หารด้วย8 8 8 64ครับนี่ครับ ต่อไปอันนี้คูณ100ฝั่งนี้ก็คูณ100ครับกลายเป็น64หารด้วย8ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าเดิมนะครับก็คือ8อันนี้คูณ 1,000 เข้าไป นะครับตัวนี้ก็คูณ 1,000 เข้าไปนะครับกลายเป็น64หารด้วย8เหมือนเดิมครับต่อ8อันนี้คูณ10คูณ10กลายเป็น72หาร9 9เท่าไหร่ครับ98เหมือนเดิมครับตรงนี้เท่ากันเท่ากัน ก็หักล้างกันไปกลายเป็น8เหมือนเดิมครับตัวนี้3ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็ตอบ8เช่นเดิมครับไม่ยากครับ จบแล้วเรียบร้อยสำหรับข้อที่6นะครับ และก็เรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัด 3.5 นะครับใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย